ข้าคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ข้ามีนามว่า john doe ข้าคือ john doe ที่อยู่ในยุคปัจจุบันที่พวกเจ้านั้นไม่อาจลืลืมได้เพื่อใครสงสัยว่า skin นี้มาจากอะไรนะครับผม skin นี้คือ skin john doe จากปัจจุบันนั่นเองนะครับผมคือ skin john doe ล่าสุดนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่อะอู้ตำนานไม่เคยตายนะครับผมตำนานยังมีลมหายใจ by skin john doe อ่ะหรือใครยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่เอาง่ายๆก็คือมันคือ john doe ปัจจุบันครับผม skin john doe default นะปัจจุบันเขาแต่งตัวเป็นอาตัวสีเทากับเสื้อสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ทางผู้พัฒนา Forsaken เขาได้แรงบันดาลใจแล้วเอามาตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ skin มันดูเท่ไปกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมก็คือด้วยการใส่ hood เปลี่ยนแขนแล้วก็เปลี่ยนลักษณะนิดหน่อยนะครับผมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายทำให้มันกลายเป็นอย่างนี้แทนนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่อะบอกเลยว่าเท่จัดอะมันเท่มากผมเห็นแล้วคือผมโคตรอยากเล่นนะแล้วตอนนี้ก็เอามารีวิวเลยละกันนะมันเฟี้ยวจัดเลยอะมาข้ามาแล้วไอ้พวก survival เอาเฮ้ยติดตัวเองติดกำแพงตัวเองเออเอาเข้าไปชีวิตดีดีแล้วเอาไงแล้วเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยเขาเหมือนจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมาแล้วสวัสดีเพื่อนนายจะหนีไปทางไหนเอาเฮ้ย stamina ผมหมดโอ้โอท่าทีไม่น่าดีแล้วเฮ้ยขอตีแกเลยละกันนะเอาเป็นหินใช่ไหมเพื่อนเออเป็นหินไปเลยเออนั่นแหละอ่านั่นแหละค่อยๆโดนกินไปฉันจะฆ่าแกฉันคือตำนานที่ยังมีลมหายใจฉันจะปราบพวกแกให้หมดเรา survival อ้อยโดนจิ้มกำเอาเฮือเจ็บนะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมาผมมาใหม่แล้วได้เวลาบุกเลยว่ะเออตีใครดีเอาเฮ้ยเขาได้ฮิวไว้ครับผมก็ตีไล่ตีก่อนเลยละกันนะจะหนีไปไหนนู้ไหมฉันปราบแกซะโดยดีอ่ะไม่ไงแกต้องตายสถานการณ์เดียวมีตายกับตายถ้าแกไม่ตายแล้วก็ฉันก็จะฆ่าแกให้ตายไปข้างหนึ่งเองอ่ะเออนี่จับได้แล้วเชือดเลยไอ้เฮ้ยไอ้พวก survival แกไม่รู้จักฉันมากเลยนะว่า john doe ตอนนี้นะเป็นผู้ที่มีพลังสูงส่งมากแค่ไหนอ่ะเอาแล้วก็ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ด้วยแว่วิ่งไปไหนเพื่อนมานี่สิฉันจะไล่ฆ่าแกเออตามไม่ทันแล้วเอาแล้วตอนนี้พุ่งไปโดนนะครับผมเรียบร้อยสามสิบหก damage กันเลยทีเดียวไล่ตามต่อเลยยาวๆเลยแล้วกันนะจะหนีไปไหนอ่ะฮะหมอหมอครับรักษาผมได้ไหมอ่ะผมก็คือตำนานที่ยังมีลมหายใจนะโอ้โหพิซซ่าเต็มเลยเว้ยพิซซ่าเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเขากำลังจะกินพิซซ่าผมไม่ให้นี่จับเชือดได้ก่อนลาก่อนตายซะเถอะเอ้ยได้ค่ะคนแล้วมันสนุกจริงๆเลยอ่ะต่อให้มาเป็น john doe ในยุคสมัยปัจจุบันก็ยังสนุกเหลือเกินอ่ะแต่สีเขียวอย่างนี้ก็ทำให้ฉันนึกถึงของร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมและก็ใครที่บอกว่ามาจากช่องรับไปเลยนะครับผมหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนะครับผมไปรับในเพจได้เลยนะจ้าแค่ต้องเติม Robux ก่อนนะครับทุกคนใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกไปใช้บริการกันด้วยล่ะและก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วงร้ Man standing แล้วเอาทูทามเจ้าอยู่ตรงนั้นเองใช่ไหมได้เวลาปล่อยน้ำแรงโดนไหมเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อเขาอยู่นั่นใช่ไหมอ่าทางตันแล้วสิทางตันแล้วใช่ไหมจะเอายังไงล่ะเพื่อนนี่ไงผมตีเลยอ่ะแต่เสียใจด้วยแกตีฉันไม่โดนหรอกนะจะจิ้มหลังฉันอย่างงั้นเหรอท้าทายอำนาจตำนานที่ไม่เคยตายมากเกินไปแล้วนะแกรู้จักคำนี้ไหม Legend Never Die อ่ะนั่นแหละตัวข้าเองอ่ะข้าคือตำนานที่ยังมีลมหายใจอ่ะแกเตรียมตัวตายสถานการณ์เดียวนี่ไงโดนไปสามสิบหก damage ไปก่อนละกันนะที่ว่าจะหนีได้ไกลขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวแกก็ได้รู้กันน่ะหวัดดีทูทาเพื่อจับโอ้โหจับไม่โดนอ่ะไม่เป็นไรผมค่อยๆตามใหม่แล้วก็จับนี่ได้เลยว่ะเออคิดว่าจะหนีพ้นเนี่ยเหรอไม่มีทางนี่ไงอุ้ย เป็น skin ที่โคตรเท่อะคนดูโคตรชอบ skin John Doe เดีย Living Legend อะ skin อย่างดีอะผมชอบมากแบบฉากจบฉากอะไรแล้วก็แอนิเมชันเอฟเฟกต์อะดีดีดีชอบมากตำนานไม่เคยตายมาแล้วข้าได้กลับมาในครั้งที่สองแต่รอบนี้ข้าจะลงทัณฑ์พวกแกเองไอ้พวกมนุษย์ที่โง่เขลาสิ้นดีทั้งหลายนี่กระทืบกันเลยนี่แน่นี่แน่โอเคกระทืบเรียบร้อยนะครับผมแต่เสียเฮ้ยนี่เจอแล้วว่าสวัสดีครับคนตำรวจคนตำรวจเก๊จะหนีไปไหนอะฮะบ๊อบบี้บ๊อบบี้แกจะสู้กับฉันใช่ไหมเพิ่งปล่อยน้ำเลยแรงนี่โดนไปก่อนแล้วกันแต่โดนอีกคนแทนเฉยเลยอะเกิดอะไรขึ้นอะเรียบร้อยแกพลาดแล้วใช่ไหมแกพลาดแล้วอย่างนี้ก็ต้องโดนฉันลงทัณฑ์เองอะนี่ฉันจะลงทัณฑ์แกเองอะให้รู้ซะว่าตำนานไม่เคยตายอะนี่ไงโดนซะแล้วก็ผมชอบอุปกรณ์ไคลแม็กของเขาอีกอย่างก็คือไอ้ตรงบนหัวนี่แหละครับทุกคนเนี่ยผมชอบมากเลยโลโก้ Roblox อยู่บนหัวหมุนติ้วติ้วติ้วบอกเลยว่าโคตรเท่อะเท่แบบเท่จัดเลยมันเท่มากอะผมชอบสุดๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นโลโก้ Roblox อยู่บนหัวบอกเลยว่าแบบเออการสร้างแบบการสร้างสรรค์ตัวละครเขาแบบโอ้ผมชอบเลยอะเขาสร้างแบบดีมากเอาแล้วคนนั้นเขาไปไหนแล้วเนี่ยเอ้าเขาหายไปไหนแล้วสแกนหาแป๊บอยู่ไหนว่าอ๋ออยู่นู่นนี่เองอะฉันเจอแกแล้วหมอเอเลียสจาก Die of Death ตายซะเธอเรียบร้อยเชือดได้แล้วอะเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเหลือแค่สามแล้วอันนี้ตัวจริงใช่ไหมเนี่ยตัวจริงอยู่นี่อ๋อตัวจริงติดพิษแล้วอ่ะนี่ไงผมก็ตบซ้ำเลยละกันนะรู้ไหมฉันจะฆ่าแกให้หมดสิ้นเลยดีด้วยพลังแห่งจอ John Doe แห่งปัจจุบันน่ะเออ John Doe แบบเก่าผมว่าก็เท่อยู่แล้วนะแต่เป็น John Doe เวอร์ชันล่าสุดนี่ก็เท่อีกแบบนะครับทุกคนดูดิแบบเขาดีไซน์มาใหม่แล้วมันเท่มากอ่ะแบบโอ้โหดูแบบโคตรโหดอ่ะเป็นแบบ assassin เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าผมอธิบายไม่ถูกแต่รู้อย่างเดียวว่ามันเท่มากนี่ตีไปเลยละกันนะทีนึงแล้วไงดีทูไทม์นายจะจิ้มหลังฉันใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยไม่หลงกลหรอกได้เรียบร้อยโดนไปซะอ่าโดนขังเลยใช่ไหมเพื่อนหรือว่าไงอ่ะอ้าวเฮ้ยทำไมผมมองไม่เห็นตัวเขาหวะเขาอยู่ไหนของเขานะสแกนหาซิจ้าดาเอาเฮ้ยไม่เห็น เอ้าเขาไปไหนแล้ววะเอาเป็นว่าผมปล่อยเขาก่อนก็ได้เพราะเขาเลือดเหลือน้อยอยู่แล้วอะเราเราไม่ควรปล่อย noob อะเพราะ noob น่าจะตัวอันตรายเลยอะหวัดดีจ้ะ noob แกคือราชางั้นเหรอแกคือราชาแต่ฉันน่ะนะคือตำนานไงล่ะจะหนีไปไหนนี่ไงตบทิ้งเลยแล้วก็ปล่อยน้ำมาคือปล่อยตามเลย โดนไปก่อนซะเอาเฮ้ยผมติดขื่อตัวเองนะครับผม จี จี เลยเฮ้ยมันไปไหนก็หมดแล้วนะอย่างนี้ต้องสแกนหาสักหน่อยแล้วอ่ะโอเคอย่างน้อยทูไทม์ก็อยู่ดูเฮ้ยทูไทม์เลือดกลับมาเต็มเลยเหรอโอ้โหเขาใช้กล่องพยาบาลแน่เลยคนดูใช้กล่องพยาบาลทีเลือดกลับมาเต็มกันเลยทีเดียวอ่ะเอาไงทูไทม์อ่ะเรียบร้อยไม่รีบเพื่อนไม่รีบเราวางกับดักก่อนก็ได้โอเควางกับดักเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยหนามใส่แกซ้ำเลยแล้วกันตึ้งๆนี่อ่ะโดนไปก่อนซะแค่นี้แกก็โดนขังแล้วใช่ไหมล่ะฉันไม่รีบฉันวางกับดักให้แกหลายชั้นเลยเพื่อแกฉันทำได้เรียบร้อย <laughs> เขาเรียกว่าค่อยๆฆ่าเหยื่อแบบทรมานอ่ะแบบทนทุกข์ทรมานไงล่ะค่อยๆวางกับดักวางซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแกก็โดนเชือดเลยอ่ะ <laughs> ตายทั้งเป็นสแกนะเหลือแค่แกคนเดียวแล้วราชานูบเดี๋ยวได้เจอตำนานอย่างข้าแน่จะหนีไปไหนอะฮะฉันมาหาแกแล้วนะหวัดดีนูบคิงฮึบตบไปหนึ่งทีเนี่ยตบซ้ำเลยแล้วก็โกดเบอร์เกอร์เหรอเพื่อนแต่เรายังมองเห็นนายอยู่นะเรายังเห็นหมวกของนายอยู่มันออร่าวิบวับมากเลยเรียบร้อยเชื่อได้เลยว่ะแล้วก็พวกแกก็ต้องตายให้หมดสิ้น คือผมบอกเลยนะว่าผมชอบกิจของไอ้ skin นี้มากคนดูคือผมชอบจริงๆนะคือพ่อชอบแบบชอบจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าคือชอบ skin นี้ของ John Doe มากแบบดีไซน์มันเท่อะคนดูมันเหมือนแบบ assassin อะแล้วก็เป็นแบบ John Doe แบบปัจจุบันด้วยไอเดียดีมากทีมงาน Forsaken skin นี้ผมยังชอบอะเฮ้ยตาของข้าแล้วใช่ไหมล่ะเอาละรอบนี้ได้เวลาเอาจริงอีกครั้งหนึ่งสักหน่อยก็แล้วกันนะพวก Survival รอบนี้พวกแกอยู่ไม่เป็นสุขแน่ขออนุญาตวางกับดักก่อนเลยละกันนะโอเคเตรียมเรียบร้อยนะครับผมดูออร่าดิคนดูผมเห็นกี่รอบก็คิดว่ามันดูดีมากเลยนะคือมันเท่มากๆเลยนะตอนนี้คืออ่าเรียบร้อยโดนหลอกแล้วเพื่อนแกโดนหลอกแล้วแต่ว่าเอาเฮ้ยผมใช้ไม่โดนเหมือนกันนะกำใช้ไม่โดนไม่เป็นไรแต่ว่าเขาตอนนี้ผมได้ buff speed มาแล้วว่าขอใช้ไล่ฆ่าแกเลยละกันนะตอนนี้คือไล่ฆ่าฉันจะตีแกอ่ะตีแล้วตีอีกตีแล้วตีต่อที่จะซ้ำนะครับผมแล้วตอนนี้ก็หลบอ๋อเฮ้ยโดนต่อยเฉยเลยกำอ้อยเฮ้ยพวกแกกล้าดียังไงมาต่อยฉันนะนะฉันคือตำนานที่ยังมีลมหายใจเลยนะพวกแกดูถูกเกินไปแล้วอ่ะได้เวลาล้างแค้นสักหน่อยแล้วคือปล่อยน้ำดีกว่าโดนแน่ไม่ถึงแกโดนแน่นี่ไงโดนไปซะโอเคตอนนี้ผมก็เออไล่คนเดิมก็ได้ฮึบนี่ไงตีซ้ำไปเลยอ่ะเอาแล้วทางตันแล้วนะเพื่อนเอาไงจะบล็อกไหมถ้าไม่บล็อกแกก็โดนนะเรียบร้อยตายซะเหลือแค่แกแล้วเชเลสกี้เจเลสกี้จากไดออฟเดทเอาไงเพื่อนตอนนี้นายจะโดนนะโดนตีไปก่อนนะแล้วก็คืบกระทืบหลอกไปหนึ่งทีอ่ะเรียบร้อย <laughs> ใช้ได้ผลจริงด้วยแฮะผมหลอกเขาแล้วเขาก็โดนหลอกจริงอ่ะงั้นก็เก็บเลยละกันบ๊ายบายลาก่อนนะเก็บไปอีกหนึ่งแล้วอ่ะเหลือแค่สามคนท้ายแล้วใช่ไหมอ่ะไหนอยู่ไหนกันนะเอ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบๆหรือเปล่าสแกนเพื่อความชัวร์ปุ๊บสแกนเช็คเลยโอ้โหสามคนอยู่ตรงนั้นกันนี่เองอ่ะเอาคนนู้นก่อนดีกว่าอยู่มุมอย่างนั้นน่าจะล่าง่ายอ่ะฮึบโดนแน่ฮึบปึ๊ดนี่อ่ะโดนไปก่อนยี่สิบสี่ damage นะครับผมแล้วก็เอาเฮ้ยเขาหายไปเลยเฮ้ย โดนหนามผมแล้วก็หายไปเลยคืออะไรไม่เข้าใจแป๊บนึงนะเหยียบเหยียบเหยียบวางกับดักอ่าเรียบร้อยนายตันไม่โดนนะเพื่อนนายตันใกล้ไปหน่อยอ่ะนี่โดนฉันซ้ำไปก่อนแล้วกันแล้วก็โดนเชือดไปซะตายเรียบร้อยตำนานยังมีลมหายใจนะครับผมโอ้โหแต่ชอบการดีไซน์โลโก้มากเลยอันนี้ตัวปลอมใช่ไหมโอเคผมว่าปลอมปลอมหรือจริงไม่รู้โอเคเอ้ยโอเคตัวปลอมนะครับผมตัวจริงอยู่นู่นน่ะไปล่าตัวจริงดีกว่าตัวจริงจะไปไหนจะเอาดี Slender Man แกคือผีใช่ไหมแต่ฉันน่ะนะคือตำนานไงฮะ Legend Never Die เรียบร้อยเหลือแค่คนเดียวแล้วเอเลียสเหรอเอเลียสเหมือนจะเป็นคนไทยด้วยใช่ไหมชื่อออมใช่ไหมจะหนีไปไหนครับเพื่อนฮึบได้เวลาปล่อยหนามมาแล้วว่าฮึบปึ้งนี่ไงสามสิบหก damage อิ่มๆเลยละกันนะไม่มีทางให้แกหนีแล้วแกจะหนีไปไหนอ่ะฉันน่ะนะมีอายุมากกว่าพวกแกมาตั้งหลายเท่าอ่ะเรียบร้อยฉันปราบพวกแกได้หมดสิ้นแล้วอ่ะในที่สุดฉันก็ปราบพวกแกได้หมดสิ้นแล้วอ่ะโอเคตำนานยังมีลมหายใจแต่ว่าตำนานก็อยากนอนเล่นเหมือนกันนะไปนอนดีกว่าบาย